ด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานบรรเทาภัยหนาวสร้างขวัญกำลังใจประชาชนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเสริมสร้างขวัญกำลังใจและช่วยคลายความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนในช่วงที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นายวิรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานณหอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอทั้ง7อำเภอหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดปราจีนบุรีได้รับมอบสิ่งของพระราชทานรวม 2,500 ชุดเพื่อกระจายความช่วยเหลือให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่โดยในอำเภอแต่ละอำเภอรับมอบเพื่อนำไปส่งต่อถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ขณะที่ในอำเภอศรีมหาโพธิ์มีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่มาร่วมพิธี 200 คนทั้งนี้หน่วยงานในจังหวัดจะติดตามสถานการณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและบูรณาการการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งการมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นะคะก็สะท้อนถึงความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรทำให้แม้อากาศจะหนาวเย็นแต่หัวใจของประชาชนกลับอบอุ่นด้วยพระเมตตาที่แผ่ไพศาลถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะ